สงครามการค้า เส้นใยจากพืช แล้วก็การช้อปปิ้งออนไลน์ ฟังดูเหมือนไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่าทั้งหมดนี้กำลังถักทออนาคตเศรษฐกิจของไทยขึ้นมาใหม่หมดเลย วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูผืนผ้าเศรษฐกิจผืนใหม่ของไทยไปพร้อม ๆ กันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สงครามการค้าระหว่างสองประเทศมหาอำนาจที่อยู่ห่างไกลออกไปเนี่ย มันจะส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงค่าจ้างของช่างทอผ้าในหมู่บ้านต่างจังหวัดของไทยเราได้ยังไง คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเค เพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้เนี่ย เราต้องถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นมาก่อนครับ ไปดูกันที่เวทีการค้าโลกเลย กับการสับเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น มันมีคำศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์คำหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้ครับ เขาเรียกว่า trade diversion หรือการเบี่ยงเบนทางการค้า อ่ะ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือปรากฏการณ์ที่การค้าเนี่ย มันเปลี่ยนทิศทางจากประเทศผู้ส่งออกหลักไปยังประเทศที่ สาม แทน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เพราะกำแพงภาษีระหว่างประเทศยักษ์ใหญ่นั่นแหละครับ ทีนี้พอสหรัฐกับจีนเขาตั้งกำแพงภาษีใส่กันปุ๊บ แน่นอนว่าบริษัทต่างๆ ก็ต้องหาทางใช่ไหมครับ ก็เลยเริ่มย้ายฐานการผลิตออกจากจีน แล้วเดาสิครับว่าใครได้ประโยชน์ ใช่แล้วครับ ประเทศไทยเรานี่เอง กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ก็คือบริษัทริโคไงครับ ที่ย้ายฐานการผลิตมาที่บ้านเราเพื่อทำของส่งไปขายที่อเมริกา แล้วผลที่ตามมานะหรอครับ โอ้โห ชัดเจนมาก ดูตัวเลขการส่งออกของเราไปอเมริกาก็รู้เลย ในช่วงแค่ ห้า ปี อุตสาหกรรมเบ็ดเตล็ดโตขึ้นตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผลิตภัณฑ์หนังโต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนผลิตภัณฑ์ไม้ก็อีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดานะครับ แต่มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แต่เรื่องมันไม่ได้จบสวยๆ แค่นั้นนะสิครับ ไอการส่งออกที่บูมสุดๆ เนี่ย มันดันมีผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึง โดยเฉพาะกับเงินในกระเป๋าของคนทำงาน ที่มันกลับไม่เท่าเทียมกันเอาซะเลย ปรากฏการณ์นี้นักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า wage polarization หรือภาวะค่าจ้างแบ่งขั้ว ฟังดูยากใช่ไหมครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือ ช่องว่างเรื่องค่าจ้างระหว่างแรงงานทักษะไม่สูงกับทักษะปานกลางเนี่ยมันแคบลง แต่ในทางกลับกัน ช่องว่างระหว่างคนทักษะปานกลางกับคนทักษะสูงมากๆเนี่ยมันกลับถ่างออกไปอีก แล้วพอมาดูข้อมูลจริงนะ ยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่เลยครับ คือค่าจ้างมันเปลี่ยนไปเป็นรูปตัว U เลย คนที่จบแค่ประถมเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ข้ามไปที่คนจบปริญญาเอก รายได้ก็เพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่คนที่อยู่ตรงกลางล่ะครับ คนที่จบปริญญาตรี กลับกลายเป็นว่ารายได้แทบไม่ขยับ แถมติดลบไปนิด ๆ ด้วยซ้ำที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น เราต้องพักเรื่องภาพใหญ่ ๆ ไว้ก่อน แล้วซูมเข้าไปดูใกล้ ๆ เลยครับ ไปดูในอุตสาหกรรมหนึ่งที่เป็นเหมือนด้ายที่ถักทอวัฒนธรรมไทยมานาน นั่นก็คืออุตสาหกรรมผ้าทอ ผ้าซิ่น แค่ได้ยินชื่อนี้ก็รู้สึกถึงความเป็นไทยแล้วใช่ไหมครับ มันคือความภูมิใจของผู้หญิงไทยมาแต่ไหนแต่ไร และการทอผ้าซิ่น โดยเฉพาะผ้าซิ่นตีนจกเนี่ย มันเป็นมากกว่างานฝีมือครับ แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่ามากๆ และตรงนี้แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่งานหัตถกรรมดั้งเดิมต้องเจอ คือด้านหนึ่งเนี่ย โอ้โห มันคือคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่าไม่ได้ ผ้าผืนหนึ่งใช้เวลาทอเป็นเดือนๆ แต่อีกด้านหนึ่ง ในโลกแห่งความเป็นจริง คนรุ่นใหม่ก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า รายได้ที่ได้กลับมา มันจะคุ้มกับเวลาที่ลงแรงไปหรือเปล่า ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนจะบอกใบ้เราเรื่องช่องว่างระหว่างวัยเลยนะ คือคนที่ตอบแบบสอบถามเรื่องผ้าไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี แต่คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่กลุ่มช่างฝีมือที่สืบทอดภูมิปัญญานี้โดยตรง มันก็เลยกลายเป็นความท้าทายใหญ่เลยครับว่า แล้วใครจะมาสานต่อล่ะ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ สองถึงสาม เท่า นี่คือราคาของผ้าทอมือแท้ๆ ที่แพงกว่าผ้าที่ไม่ได้ทอมือ ตัวเลขนี้มันตอกย้ำเลยครับว่า การจะแข่งขันในตลาดปัจจุบันมันไม่ง่ายเลยจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะในทุกๆปัญหาเนี่ยมันมักจะมีทางออกซ่อนอยู่เสมอ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องของการอนุรักษ์ ไปดูความหวังใหม่ที่เกิดจากนวัตกรรมในอุตสาหกรรมเดียวกันนี่แหละครับ เห็นต้นไม้ในภาพไหมครับ นี่คือต้นปอทะเล เป็นพืชที่เราเห็นกันได้ทั่วไปตามชายฝั่ง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นพระเอก เป็นแหล่งเส้นใยแห่งนวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับวงการสิ่งทอ และนี่คือความมหัศจรรย์ครับ จากเส้นใยพืชเล็กๆ ที่เราเห็นผ่านกล้องจุลทรรศน์ ผ่านกระบวนการต่างๆ จนกลายมาเป็นเส้นด้ายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีสัมผัสที่เป็นธรรมชาติมากๆ นี่แหละครับ คือการเจอกันตรงกลางที่ลงตัวสุดๆ ระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิม กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และเส้นใยใหม่นี้มันดียังไง คือข้อดีมันเยอะมากครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าใช้เส้นใยอายุ สี่ เดือนเนี่ย มันจะทั้งแข็งแรงแล้วก็ยาวที่สุด ทำให้ได้เส้นด้ายที่มี character มากๆ เหมาะจะเอาไปทำผ้าชนิดพิเศษ หรือของใช้ในบ้านที่ต้องการความทนทาน พูดง่ายๆก็คือมันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยเลย โอเค เรามีนวัตกรรมแล้ว แต่ของดีถ้าไม่มีคนเห็น ก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้เรื่องราวของผ้าทอไทยไปต่อได้ เราต้องเชื่อมมันเข้ากับอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นก็คือการปฏิวัติทางดิจิทัลที่เกิดขึ้นทั่วประเทศตอนนี้ เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะมันคือสัดส่วนของคนไทยที่กดซื้อของออนไลน์อย่างน้อยเดือนละครั้ง มันบอกเราชัดเจนเลยว่าการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วครับ แล้วตลาดมันใหญ่แค่ไหนนะครับ เขาคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด ตลาดอีคอมเมิร์ซไทยจะมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นสองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห เป็นตัวเลขที่บอกได้คำเดียวว่า เติบโตแบบไม่มีอะไรมาหยุดได้จริง ๆ
และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ครับ คือจุดที่ทุกอย่างมันมาเจอกัน รู้ไหมคะว่าสินค้าที่คนไทยซื้อออนไลน์มากที่สุดคืออะไร อันดับหนึ่งเลย คือแฟชั่น เสื้อผ้าและรองเท้า เห็นหรือยังครับ นี่คือโอกาสทองเลยนะสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทย ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิม หรือแบบใหม่ๆ ที่จะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหญ่ผ่านโลกดิจิทัล
เอาล่ะครับ พอเราเอาเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่สงครามการค้า การทอผ้า นวัตกรรม ไปจนถึงอีคอมเมิร์ซมาวางเรียงต่อกัน เราจะเริ่มเห็นภาพที่สมบูรณ์ของผืนผ้าเศรษฐกิจผืนใหม่ของประเทศไทยแล้วครับ
ถ้าจะให้สรุปนะครับ มันมีพลังขับเคลื่อนหลักๆ อยู่ สี่ อย่างที่กำลังปั้นเศรษฐกิจไทยขึ้นมาใหม่ หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงของการค้าโลก สอง คือการปฏิวัติทางดิจิทัล สาม คือการต่อสู้เพื่อรักษาประเพณีดั้งเดิมไว้ และ สี่ คือการไม่หยุดที่จะมองหานวัตกรรมใหม่ๆ พลังทั้ง สี่ อย่างนี้มันไม่ได้แยกจากกันนะครับ แต่มันทำงานร่วมกัน ถักทอจนกลายเป็นเศรษฐกิจของไทยในรูปแบบใหม่
และสุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามสำคัญที่พาเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ในขณะที่ประเทศไทยกำลังถักทอผืนผ้าเศรษฐกิจผืนใหม่ที่ซับซ้อนผืนนี้อยู่ เคยสงสัยไหมครับว่าท้ายที่สุดแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์ และใครที่อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ ถึงผลกระทบที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้